พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป กราบเรียนท่านเอกอัครราชทูต ประเทศไทยประจำฟินแลนด์ ดิฉัน ก่อนอื่น ก็ขอกราบขอบพระคุณ พระพรหมเสนาบดี ด้วยความเคารพที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธาน ในการ ของพระธรรมทูตตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ได้ทำพิธีประกอบพิธีอันสำคัญยิ่งของวัดแห่งนี้ ซึ่ง มีความสำคัญที่สุดในการจัดงาน ผูกพัทธสีมา ในด้านของ พระธรรมวินัย ซึ่งจะต้อง ทำพิธี ผูกพัทธสีมาเพื่อประกอบพิธี ในการบวชนะคะ ซึ่ง ความเหนื่อยยากของ คณะสงฆ์ในการที่จะสร้างโบสถ์ ในต่างประเทศ เป็นความเหนื่อยยากที่อย่างยิ่งอยากจะเรียนให้ท่านเอกอัครราชทูตทราบนะคะทั้งในเรื่องของการ มีที่ดินในการสร้างโบสถ์ และก็ในเรื่องของกฎหมายของแต่ละประเทศ แต่ หลวงพ่อก็สามารถทำได้สำเร็จ กราบขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ที่ทำให้ คนไทยในฟินแลนด์นะคะวันนี้ทุกท่านจะเห็นว่า คนไทยที่มา มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขจากการที่ได้เข้ามาในวัดแห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางรวมทั้งได้ทำให้ชาวฟินแลนด์เห็นว่าประเพณีของไทยของเรานี้ มีความ ผูกพันและมีความสำคัญยิ่งนักทำให้คนทุกคนแม้ไม่รู้จักกัน มาจากทุกจังหวัดในประเทศ มีชาวไทยที่พำนักใน ประเทศต่างๆในเยอรมนีในสวีเดน ได้เดินทางเพื่อเข้ามาร่วม กิจกรรมอันนี้ ซึ่งถ้าท่านเอกอัครราชทูตได้เห็นก็รู้สึกว่ามีความซาบซึ้งใช่ไหมคะ ค่ะทุกท่านที่เป็นคนไทยนะคะ เราขอให้ ทุกท่านนะคะที่อยู่ในที่นี่และก็อยู่ข้างนอกนะคะร่วมคำกล่าวสาธุให้กับคณะสงฆ์พระธรรมทูตไทยด้วยค่ะสาธุ สาธุ สาธุค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เราขอขอบพระคุณ คณะสงฆ์เป็นอย่างสูง และที่สำคัญขอขอบคุณชาวไทยในฟินแลนด์ขอขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตและขอขอบคุณทุกคณะนะคะที่ได้ช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนาคณะที่มากับ หลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีกราบขอบพระคุณค่ะที่ได้ช่วยกันส่งเสริมนะคะไม่ว่าด้านใดๆนะคะแต่สิ่งนั้นก็คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ศาสนาพุทธอยู่คู่คนไทยอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอโอกาส พระเถรานุเถระ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราช